โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูปืนนะครับที่ทางทีมงานนะครับทีมงานเกม Arena Breakout เนาะของเซิร์ฟจีนนะเขาได้แนะนำนะครับกับปืนนะครับที่น่าเล่นนะครับในปืนที่ใช้กระสุนตระกูล 7.62x39 มม เนาะ หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใน description กระบอกแรกนะครับ SKN นะครับผม SKN เนี่ยจะได้รับการ ให้คะแนนประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่แลกมาด้วยกับการที่ เสียตังค์นะครับแล้วซื้อมาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะแต่ถามว่าแนะนำไหมส่วนตัว ทีมงานเขาไม่ค่อยแนะนำ สักเท่าไหร่นะฮะแต่ พอได้นะ คะแนนให้ คำแนะนำที่จะซื้อปืน SKN มาเล่นเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ส่วน SA 85M นะครับผมปืนนี้ค่อนข้างที่จะ ทีมงานเขา ไม่น่าจะแนะนำเลยนะครับแบบยิงนัดเดียวเนาะ <laughs> มันเอาไว้เคาะ ซึ่งไม่ค่อยแนะนำนะปืนนี้ ต่อมา AKM นะผม AKM เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งปืนเนาะที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะประสิทธิภาพเนี่ย3ดาวนะครับคุ้มค่ากับการเสียเงินซื้อเนี่ยก็3ดาวแล้วก็ถามว่าแนะนำไหมก็พอใช้ได้นะครับผม ส่วนมาเป็น RPK เนาะไม่ใช่ PKM PKM เป็นปืนที่ประสิทธิภาพเนี่ย3ดาวนะครับคุ้มค่ากับการเสียเงินไหมก็3ดาวนะครับแต่ปืนนี้เป็นปืนฝ่ายเนาะแนะนำถามว่าแนะนำไหมก็ให้แนะนำแค่2ดาวเองเนาะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่า นะปืนนี้มันเอาไว้เน้นการยิงซะมากกว่านะ ต่อมาครับผม ACE นะครับผม ACE เนี่ยค่อนข้างที่จะได้คะแนนดีเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะที่ผมชอบจับมาเล่นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเบาปืนมันเบาดีนะแต่ชนิดแนะนำเนี่ยถึง4ดาวแล้วก็คุ้มค่ากับการเสียเงินเนี่ยถึง4ดาวนะประสิทธิภาพก็3ดาวนะครับผมกระบอกสุดท้ายเนี่ยก็เป็น AKE ไม่ใช่ AEK นะครับผม AEK เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นปืนที่ดีที่สุดณตอนนี้นะของกระสุนตระกูล 7.62x39 เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นอาวุธที่แพงนะราคามันก็แพงนะแต่อัตราลั่นเนี่ยมันก็สูงนะปืนนี้ผมเองก็ชอบจับมาเล่นอยู่ถ้าเงินเหลือนะจริง เพราะปืนมันค่อนข้างแพงนะครับผม แต่ถามว่านิ่งไหมถ้าแต่งดีๆเน้นยิงใกล้เนี่ยนิ่งนะปืนนี้เนี่ยดัชนีแนะนำเนี่ยถึง4นะ แต่ถามว่าคุ้มค่ากับการเสียเงินไหมก็พอได้นะครับผมแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ย4ดาวนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับผมก็จะแต่งประมาณนี้ AKM นะประมาณนี้ ACE ก็ประมาณนี้ แต่งเน้นเห็นไหม เหมือนจะเน้นไล่เบานะปืนนี้ สงสัยเอามาเคาะมั้งเนี่ยมันดีนะปืนนี้ นี่เลยนะอันนี้เหมือนจะเป็นบิวยอนเฮนเลยก็ว่าได้นะ คูณ2เนี่ยแล้วก็พานท้ายดีๆหน่อยนะ handguard ไม่แต่งเพิ่มนะเหมือนจะไม่ใส่เลเซอร์ไม่เน้นใส่เลเซอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกระสุนตระกูล 7.62x39 นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะ